สวัสดีค่ะก้อยบ้านย่าการ์เด้นนะคะ วันนี้มาอัปเดตไม้ที่สวนกัน วันนี้ไม้อาจจะมีไม่เยอะนะคะพอดีหาไม้ไม่ทันเนาะ ก็เบอร์โทรติดต่อแม่ค้าเหมือนเดิมเลยนะคะ 0896731637 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ หรือใครที่ทัก ไลน์ไม่ได้เนาะให้ไปทักที่เพจบ้านย่าการ์เด้นก็ได้นะคะใน Facebook เนาะก็ค่าจะส่งเหมือนเดิมเลย100 บาทแบบเหมาๆนะคะ จะกี่กระถางก็ได้100นะคะ เดี๋ยววันนี้ไปดูไม้กันว่ามีตัวไหนบ้างเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มากันที่ไม้ตัวแรกนะคะ อันนี้ประเดิมเลย เป็น มรกต แคะนะคะ อันนี้ด่างเหลืองเนาะ กวักมรกตแคะด่างเหลืองนะคะ อันนี้หลังใบ อันนี้หน้าใบ อันนี้ ใบใหญ่มากนะคะแล้วอยู่ในกระถาง น่าจะ4 นิ้ว 4 นิ้ว 4 นิ้วครึ่งเนาะ ไม่แน่ใจนะคะ กระถางอันนี้มีรากแล้ว แล้วก็เป็นตุ่ม มีตุ่มหัวนิดนึง กำลังจะสร้างหัวนะคะ อันเนี้ยด่างทั้งหน้าและหลังใบใหญ่มาก confirm ว่าใบใหญ่จริง แม่ค้าปล่อยที่ 1,900 บาทนะคะ เป็น มรกต ด่างเหลืองแคะนะ ด่างเหลืองแคะนะคะ ไม่ใช่ตัวด่างเหลืองธรรมดาเนาะ อันนี้แม่ค้าได้มา1ใบเนาะ อันนี้ 1,900 บาทนะคะ ด่างทั้งหน้าทั้งหลัง ลายดีมาก 1,900 นะคะ แล้วก็ต่อมากันที่ กวักมรกต ดำด่างนะคะ ตัวเนี้ย กิ่งแรกเขาไม่ด่าง อันนี้อาจจะ เปื้อนน้ำนิดนึงนะคะ อันนี้กิ่งแรกไม่ด่างเนาะ อันนี้กิ่งล่าสุดนะคะ อันนี้มีใบน่าจะหลุดไปใบหลุด ตอนขนส่งมาเขายังไม่กางเต็มที่นะคะ แล้วใบเนี้ยเขาด่างมาแล้ว ไม่แน่ใจพี่ๆเห็นหรือเปล่าเนาะ เขาจะด่าง แบบ กระจายกระจายนิดนึงหนึ่งใบนะคะ โอเค เขาจะด่าง กระจายเป็นจุดๆ อันนี้เขายังไม่กัดสีนะคะ เป็นดำด่างชมพูเนาะ อันนี้มีหัวแล้วแน่นอน เพราะว่าอันนี้คือกิ่งใหม่ อันนี้คือกิ่งเก่า เขาออกกิ่งเก่ามาใหญ่มาก อันนี้คือกิ่งใหม่นะคะ อันนี้แม่ค้าให้ที่ 1,600 บาทนะคะ ด่างมาแล้วนะ1ใบ ไปรอหน่อใหม่ได้เลย แบบเนี้ย ยังไงหน่อก็มาไวนะคะ ชำใบเขายังขายกันอยู่หลักพันเนาะ อันนี้ได้ไปฟอร์มกอเลย ฟอร์มกอด่าง1ใบนะคะ 1,600 บาทนะ แล้วก็มา ด่างเหลืองเลมอนเหลือ1กระถาง ด่างเหลืองเลมอน850 บาทเหมือนเดิมนะคะ กระถางนี้เหลือกระถางเดียวนะ ด่างเหลืองเลมอนเนาะ กระถางใหญ่อยู่ในกระถางหน้า6นะคะ แล้วก็ต่อมากันที่ เป็นยอดทองนะคะ แต่ลายเขาชัดมาก ยอดทองเหลือ2กระถางนะ ยอดทอง นี่ลายเขาจะแบบนี้เลย อันนี้น่าเก็บอีก1ตัวนะคะ จะเป็นกวักยอดทองเนาะ แต่ ใบยอดทองบางตัว มันจะไม่ขึ้นลายแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้จะขึ้นลาย ไม่แน่ใจเขาน่าจะมีชื่อเฉพาะเนาะ แต่อันนี้หนูได้มาในกวักยอดทองเนาะ อันนี้250 บาท เหลืออยู่2กระถางนะคะ กระถางที่1อันนี้กระถางที่2กระถางที่2ชำจากใบ ก็เมื่อกี้ก็ชำจากใบเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ ชำจากใบเนาะ วางข้อจากใบ อันนี้ได้กิ่งใหญ่ละ อันนี้ต้นที่2นะคะ นี่ลายอย่างนี้เลย แต่ถ้าเขากัดสีเข้มแล้วเขาก็จะเป็นเหมือนแม่เขาเนาะ แต่หลักๆแล้ว ไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่ลายแบบนี้นานหรือเปล่า ก็ให้พี่ๆไป ลองเลี้ยงกันดูเนาะ พอดีได้มาเห็นสวยแล้วที่สวนไม่มีแล้ว ได้มา3กระถางขายไป1กระถางเนาะ อันนี้กระถางที่2กระถางที่2นะคะ เมื่อกี้กระถางที่1อันนี้กระถางที่2นะคะ กวักยอดทองเนาะ250 บาท แล้ว อีก1ต้น อันนี้หนูได้มาในนาม กวักเลมอนนะคะ กวักเลมอนเนาะ ตัวนี้หนูได้มาแพงด้วย กวักเลมอนวางใบใหญ่ อันเนี้ย หนูไม่ค่อยมั่นใจ แต่ได้มาในนามกวักเลมอนนะคะ แต่หนูขายซิลไปเลยดีกว่า ตอนแรกหนูขายอยู่ไม่แน่ใจว่า850หรือ750นี่แหละ วันนี้เอาไปเลยที่600บาทนะคะ เอาไปลุ้นกัน แต่หนูเอาได้มาในนามกวักเลมอนเนาะ แต่สีเขาไม่ค่อยกัด เหลืองเหมือนต้นเมื่อกี้นะคะ พี่ๆอาจจะแบบว่าพี่ๆบางคนอาจจะทำไมสีไม่เหมือนกันเนาะแต่อันนั้นหนูขายไปอันนั้น สีเขาจะต่างกัน อันนี้เลมอน เหลืองมาก อันเนี้ยมันออกขาวๆนวลๆหนูไม่มั่นใจ หนูเอาราคาทุนหนูเลยเนาะ600 บาท ขายไปในนามกวักเหลืองละกัน600นะคะ พี่ๆคนไหนสนใจก็ ทักมาได้นะคะ600เนาะ แล้วต่อมากันที่ Pink Princess Galaxy นะคะ250เหมือนเดิม ลากอากาศมาแล้วอันนี้ยกยอดได้แล้วนะคะ250 บาทนี้ใบใหม่ลายสวยๆเลย250นะคะเหลือต้นเดียวแล้ว แล้วมาที่กวัก อีก หนึ่งต้น กวักดำนะคะอันเนี้ยใบมีตำหนิเนาะหนู ไม่แน่ เขาได้มาเขาบอกว่าเป็นกวักดำกายเนาะ เพราะลายมันออกลายๆเนาะแต่หนูไม่ฟันธงหนูขายเป็นกวักดำดีกว่าเนาะอันนี้หนูขายให้ที่200 บาทจาก250นะคะเพราะว่ามีตำหนิตอนแรกหนูขาย250นะ อันนี้มีตำหนิเนาะอันนี้เอาไปเลย200 บาท แล้วก็ต่อมากันที่ อันนี้แคะตัวธรรมดานะคะ แคะธรรมดาเลยอันนี้เอาไปที่กระถางละ80 บาท แคะตัวธรรมดาเลย อันนี้เอาไปที่80นะคะ กวักแคะเนาะ80แล้วก็ต่อมากันที่ ตัวนี้สุวรรณภูมิ ด่าง โอ้ใบใหม่มาสวยเลย ใบลายจัดมากนะคะ รากทะลุและ รากทะลุกระถางแล้ว พี่เอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลย อันนี้หนูขอที่200 บาทนะคะ สุวรรณภูมิ ด่างนะคะ200ใบใหม่มาสวยเลยเหลืองสวยเลย200 บาทนะ สุวรรณภูมิด่าง แล้วต่อมากันที่วินสัน วินสัน วินสันตัวนี้เป็นลูกผสมนะคะ ด่างเหลืองนี้เลย วินสันลูกผสมนะคะ กระถางนี้150นะ อยู่ในหน้า8นะคะ กระถางหนักมาก กระถางหนักมาก 150 บาทนะคะ วินสันด่างลูกผสมนะ แล้วก็มาที่ภูหัวใจแนบ ภูหัวใจแนบนะคะ ภูหัวใจแนบอันนี้เอาไปใส่กระถางแล้วห้อย แล้วเขาก็จะย้อยลงมาสวยมาก ใบใหญ่ๆเลย หน้า silver เลยนะคะ อันนี้หนูขอที่ 80 บาทนะ 80 นะคะ ภูหัวใจแนบ 80 มี2กระถางนะคะ มี2กระถาง กระถางที่1 อย่างนี้เลย นี่กระถางที่2 ภูหัวใจแนบ กระถางที่2นะคะ มี2กระถางนะ 80 บาทนะคะ 80แล้วต่อมากันที่ ยางอินเดีย ยางอินเดียด่างขาวนะคะ กระถางละ100เนาะ อันนี้จะได้เป็นไปเป็นตอเลย อันนี้เป็นตอเลยนะคะ พี่ๆคนไหน ชำเป็นไปตัดครึ่งหนึ่งก็ได้ แล้วเขาก็จะแทงยอดขึ้นมาอีกเนาะ อันนี้เอาไป100 บาทนะคะ ยางอินเดียด่างขาวนะ 100แล้วก็ต่อมากันที่ไวโอลีน ไวโอลีน อันนี้ด่าง1ใบ อันนี้หลุดด่างนะคะ น่าจะหลุดด่าง อันนี้ใบใหม่ล่าสุดนะคะ ใบใหม่ล่าสุด รอบที่แล้วก็ขาย100 บาท รอบนี้เอาไป100เหมือนเดิมนะคะ ไวโอลีนด่างเนาะ100 บาทนะคะ แล้วต่อมากันที่ ไทคอน ตัวนี้เป็นไทคอนนะคะ ไทคอนไม้ตอ ไทคอนไม้ตอ หนูขอที่200เนาะ200 บาทกระถางหน้าแปะนะคะ เป็นไม้ตอ ไทคอน ไม้ตอนะคะ ใบเริ่มฉีกละ200 บาท แล้วมี1เขี้ยว ไม้ตอมี1เขี้ยวนะคะ200 บาท เนาะ แล้วก็ต่อมากันที่ เดลิเดกาซี่นะคะ เดลิเลกาซี่ อันนี้ก็เป็นไม้ตอเหมือนกันนะ ไม้ตอ อันนี้ใบใหม่ล่าสุดนะคะ ลายกระจายแบบนี้เลย กระถางนี้ขอที่ 2,800 นะคะ 2,800 บาทเนาะ เดลิเดกาซี่นะคะ 2,800 ไม้ทั้งหมด4ใบเนาะ ไม้4ใบ ไม้ทั้งหมด4ใบ 2,800 บาทนะคะ เดลิเดกาซี่นะคะ ใครสนใจทักมาได้ แล้วก็มาอีกหนึ่งกระถาง อันนี้จะเป็นวางข้อ เดลิเลกาซี่วางข้อนะคะ อันนี้วางข้อ1ใบ 1ใบ ที่จริงอ่ะ ใบเขามีมาละ1พอดีใบเขา ไม่สวย ก็เลยตัด แม่ค้าก็เลยตัดออกนะคะ ใบเขามีอาการช้ำน้ำเนาะ แล้วหลอดใหม่เข้ามาแล้ว หลอดใหม่มาแล้วนะ กระถางนี้แม่ค้าขอที่ 1,200 บาทนะคะ เป็นวางข้อเนาะ เดลิเดกาซี่ 1,200 บาทนะ อันนี้ใบวางเขา ใบวางเขานะคะ อันนี้หลอดกำลังมา แล้วก็มีกวักมรกต ด่างเหลือง ไซส์ใหญ่ 1ต้น ที่ปล่อยได้นะคะ ตัวนี้จะเป็น แยกหน่อ ราคาเดิมเลย 950 บาทนะคะ ตัวนี้ ใครรับตำหนิได้เนาะ พอดี มันช้ำเนาะ แต่ลายเขาสวยมาก หน่อใหม่มาแล้ว เดี๋ยวยกมาให้ดูเลยดีกว่า อยู่ในกระถางหน้า12นะคะ ตัวนี้น่าจะ กระถางหนักน่าดู <laughs> เวลาขนส่งเนาะ ด่างทุกกิ่งเลย อันนี้ หลอดใหม่มาแล้ว กระถางหน้า12นะคะ อันนี้ขอที่ 1,300 บาทนะคะ ช่วงนี้ใบอาจจะมีแบบช้ำน้ำอากาศมันชื้นเนาะเพราะกวักเขาไม่ชอบความชื้นสูงนะคะ อาจจะมีอาการช้ำน้ำบ้างนะคะ ก็ อันเนี้ยใครรับได้เนาะเป็นไซส์แม่และเอาไปแยกได้เลย มันแยกหน่อได้แล้ว มีหัวมีราก เรียบร้อยตอเดิมๆเลยก็วันนี้ปล่อยให้ที่ 1,300 นะคะ ก็วันนี้อาจจะมี <laughs> แค่นี้ จริงๆ <laughs> ไม้น้อยมาก ช่วงนี้หาไม้ยากมากเลย ยิ่งกวักยิ่งราคาสูงนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยเผื่อแบบแม่ค้าได้ราคาดีๆมาก็จะมาแบ่งปันพี่ๆในราคาเบาๆเนาะก็ยังไงก็วันนี้ จะ วันนี้อาจจะแบบ เสียง อาจจะมีเสียงจิ้งหรีด อาจจะไม่มีเสียงเขียดนะคะแต่มีเสียงจิ้งหรีดแทนเนาะก็ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะคะก็ยังไงก็ฝาก กดติดตามเยอะๆกด ยังไงกดแชร์เนาะโอ้ตื่นเต้น <laughs> ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามกันเนาะก็ยังไงก็ฝากดูต่อ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะว่า วันไหนหนูจะเอาไม้อะไรมาเนาะอาจจะแบบไม้แบ่งปันราคาแบบไม้เบาๆ แบบตัวแรๆไม้ราคาเบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ